สวัสดีค่ะ วันนี้โมเมขายที่ดินจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้ได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลย ตอนนี้ก็ที่ดินกำลังรอการพัฒนาอยู่นะคะ ก็เป็นที่ดินแบ่งขาย ถ้าถ้าซื้อเนื้อที่ขนาดสี่ไร่สามงาน ก็ อยู่ที่ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ที่ดินของโมเมอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าแบ่งขายก็อยู่ที่ สองร้อย ตารางวาถึง สามร้อย ตารางวา โดยประมาณค่ะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นแปลงโซนด้านหน้าที่ติดถนนนยสามศูนย์สองสอง ตรงนี้ก็อยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ที่ดินก็ตอนนี้ ยังเป็นแบบนี้อยู่ ก็เดี๋ยวจะมีการปรับเคลียร์พื้นที่ มีถนนตรงกลางกว้างประมาณ หก เมตร โดยประมาณ แล้ว แล้วก็จะมีที่ซ้ายขวามีทั้งหมด แปด แปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลบึงสาร อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ดินประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ อยู่ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวก็คือร้านกาแฟ มองเธอ คาเฟ่แอนด์ฟาร์มค่ะ อยู่ห่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ คือที่นี่ก็มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ถนน น้ำประปาไฟฟ้าก็ผ่านหน้าแปลง บริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้าน ไม่เหงา แล้วก็ที่ดินตรงนี้การเดินทางก็สะดวกสบาย จะไปทางด้านนี้ก็ไปลำลูกกาได้นะคะ แต่ที่ดินของเราจะอยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกมากที่สุดห่างเพียงหนึ่งกิโลนะคะ นี่ค่ะที่ดินของเราเลย สวยมากๆค่ะ เหมาะมากๆเลยจะทำบ้านสวนนะคะ หรือจะทำเป็นจุดเช็คอินก็ได้นะคะ จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ เพราะอยู่ใกล้ถนน ทางหลวงแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้เลยค่ะ ที่ดินของเราก็มีลักษณะ เป็นร่องสวนเก่าค่ะ ก็เดี๋ยวที่ดูเดี๋ยวที่ดินนะคะ พัฒนาแล้วจะถม ที่ดินเท่ากับถนนทางด้านนี้เลย น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าสนใจสามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียด หรือนัดมาชมที่ดินของเราได้ทุกวัน หรือไม่ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน สวัสดีค่ะ